เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครใหม่ล่าสุดจากตู้กาชานะครับนั่นก็คือเซนจูมารุ เวอร์ชั่นบังไคนะครับนี่เป็นเวอร์ชั่นที่สามของเธอนะซึ่งถ้าเกิดนับบรรดาตัวละครหน่วยศูนย์เนี่ยตัวของเซนจูมารุจะมีเวอร์ชั่นที่เยอะกว่าเพื่อนๆคนอื่นแล้วนะครับเพราะว่าคนอื่นเนี่ยมีเพียงแค่สองเวอร์ชันแต่ว่าเซนจูมารุเนี่ยมีถึงสามด้วยกันนะก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าตัวอนิเมะก็อวยเขาด้วยนะครับมีการเพิ่มบทบาทในการปลดปล่อยบังไคเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับเซนจูมารุเวอร์ชั่นบังไคในครั้งนี้นะครับว่าตัวของเธอจะเก่งมากน้อยขนาดไหนเก่งสมกับที่เรารอคอยจริงๆกันหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันในคลิปวิดีโอรีวิวครั้งนี้นะครับเรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับสำหรับเซนจูมารุในเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่ายมทูตแล้วก็หน่วยศูนย์นะครับออกแบบเป็นตัวละครสีแดงสาย skill เนาะค่า เอส พี อยู่ที่ เก้าร้อยยี่สิบห้า หน่วยที่เลเวล สองร้อย ก็ถือว่าค่า เอส พี เนี่ยสูงมากเลยนะครับนอกจากนี้ตัวของเซนจูมารุยังเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยแบบ plus อีกด้วยนะตีหัวหน้าหน่วยได้รุนแรงขึ้นกว่าปกตินั่นเองนะครับและในส่วนของลิงก์ที่ตัวเธอได้รับนะครับอย่างแรกในเรื่องของลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ และอย่างที่สองเมื่อเลือดเต็มบวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยถือว่าเป็นลิงก์ที่ดูดีมากๆสำหรับตัวละครสีแดงนะครับ และต่อมาเรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆของเซนจูมารุกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยผมขอพาเพื่อนๆไปทำความเข้าใจเกี่ยวกับสถานะผิดปกติแบบ plus กันก่อนนะครับนี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะที่ผมอธิบายเกี่ยวกับสถานะแบบ plus นะครับก่อนหน้านี้มีอธิบายไปในส่วนของรีวิวอิจิโกะแล้วก็รีวิวตู้นะครับแต่อันนี้ผมจะมาปิดท้ายกับการอธิบายสถานะพัดที่ตัวรีวิวเซนจูมารุแล้วกันนะขอเวลาสักครู่หนึ่งใครที่ทราบอยู่แล้วก็กอไปดูความสามารถอื่นๆก่อนได้เลยนะอันนี้ผมขอทิ้งทวนก่อนเผื่อเพื่อนคนไหนไม่ได้ดูคลิปอื่นๆที่ผมอธิบายมานะครับในส่วนของสถานะผิดปกติ plus เนี่ยมันจะมีความพิเศษกว่าสถานะผิดปกติธรรมดาตรงที่สถานะผิดปกติธรรมดาเนี่ยเวลาทำศัตรูติดสถานะผิดปกติอย่างเช่นทำอีกฝ่ายติดไฟนะครับอีกฝ่ายจะไม่สามารถไปติดสายฟ้าติดน้ำแข็งหรือติดแผลฉกรรจ์ได้ในณเวลาที่อีกฝ่ายติดสถานะผิดปกติไฟอยู่นะครับมันจะแตกต่างจากสถานะผิดปกติแบบ plus ที่มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยสามารถติดทุกๆสถานะผิดปกติได้หมดเลยเช่นอีกฝ่ายติดไฟอยู่จะไปติดน้ำแข็งเพิ่มก็ได้ไปติดช็อตก็ได้หรือว่าไปติดแผลฉกรรจ์ก็ได้มันสามารถทับๆกันได้เลยไม่เหมือนสถานะผิดปกติแบบธรรมดาที่ มันต้องรอให้สถานะผิดปกติของศัตรูหายก่อน ถึงจะไปติดอันใหม่ได้นะครับ อันนี้คือข้อแตกต่างกัน และก็ตัวละครตัวไหนนะครับที่มี ability ต้านทานสถานะผิดปกตินะครับ ยกตัวอย่างอย่างเซนจูมารุเนี่ยเขามีต้านทานเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมลดเวลาสถานะเหน็บชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้ามาเจอสถานะพัดเนี่ยยังติดอยู่นะ เพราะว่าสถานะผิดปกติแบบพัสเนี่ยมันจะถือว่าเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องทำค่ากันสถานะถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะกันสถานะผิดปกติแบบพัสได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจไปว่าทำไมเซนจูมารุเนี่ยเขาถึงมีสถานะผิดปกติเยอะแยะขนาดนี้มันจะไม่เสียหรอ ต้องบอกตามตรงว่ามันสามารถทำศัตรูเนี่ยติดได้ทุกอันเลย ก็เอามาเหมือนเป็นตัวละครขายในเรื่องของสถานะผิดปกติแบบใหม่นั่นแหละนะครับสำหรับของเซนจูมารุเนาะเอาละหลังจากที่เราอธิบายในส่วนของความสามารถพิเศษของสถานะผิดปกติแบบพัสกันแล้ว เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของความสามารถอื่นๆที่เซนจูมารุได้รับกันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ skill passive เลย ตัวเธอจะได้ในเรื่องของหลบฉุกเฉินบวกสองครั้งด้วยกันนะ ก็ dash ได้มากกว่าปกตินะครับ ไม่ติดเหน็บชาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่บอกถ้าเกิดเจอสถานะผิดปกติแบบพัสเนี่ยจะต้องมีมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า monster มันยังไม่มีตัวไหนที่เป็นสถานะผิดปกติแบบพัสหรือว่าบ่อต่างๆเนี่ยมันยังไม่มีแบบพัสนะครับ ในอนาคตจะมีหรือเปล่า อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งต้องไปรอลุ้นกันนะ แต่ณปัจจุบันยังไม่มียกเว้นคุณลงสังเวียนแล้วเจอกันเองอะถ้าเกิดเจอไอ้พวกสถานะผิดปกติแบบพัสเนี่ยอันนี้กันไม่อยู่นะครับ แต่ว่าตอนนี้คอนเทนต์หลักๆก็คือสังเวียนนะครับ เพิ่มความกว้างของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้การออก skill ของเซนจูมารุเนี่ยมันกว้างขึ้นเคลียร์ monster ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ และ ability ที่ตัวของเธอได้รับความแรงของ skill ให้มา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเบิ้ล hit skill บวกสอง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเซนจูมารุไปตีกิลจะกลายเป็นเบิ้ลบวกสามทันทีเบิ้ลฮิตทำให้ตายบวกหนึ่งด้วยก็ทำให้ตายเธอปล่อยบังไคทั้งทีก็ต้องเพิ่มความแรงให้ทำให้ตายหน่อย จริงไหมเออและเมื่อทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับติดนานขึ้นห้าวินาทีนะตัวของเซนจูมารุเนี่ยมีถึงสี่สถานะผิดปกตินะครับติดก็เพิ่มหมดทุกห้าวินะไอ้ทุกอันเลยนะเพิ่มห้าวิหมดเลยนะครับแล้วก็ตัวของเซนจูมารุนะครับยังมีในส่วนของเพิ่มโอกาสให้เผ่ายมทูตติดสถานะผิดปกติง่ายขึ้นถึงตัวเซนจูมารุจะเป็นผู้สังหารหัวหน้าหน่วยก็จริงนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยหัวหน้าหน่วยมักจะติดเผ่ายมทูตอยู่แล้วนะครับมันจะมีแปลกๆนั่นก็คือพวกไวเซิร์ชที่บางร่างจะเป็นหัวหน้าหน่วยกับฮอลโลแต่นั้นคือน้อยมากๆที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพิ่มความเสียหายของเซนจูมารุในการโจมตีระยะประชิด สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดไปตีแบบกิ้วจะเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเซนจูมารุ ตีโจมตีระยะประชิดอยู่แล้วในแทบทุกการโจมตีเลยทั้งโจมตีปกติแล้วก็สาม skill นี้เป็นการโจมตีระยะประชิดนะครับ ลดค่าป้องกันของศัตรูอีกด้วยนะครับถ้าเกิดศัตรูเนี่ยถูกการโจมตีจากท่าไม้ตายของเซนจุมารุจะถูกลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะครับตัวของเซนจุมารุสามารถยกเลิก super armor ของศัตรูได้อีกด้วยนะศัตรูเนี่ยที่จะมีในเรื่องของ super armor มันเวลาโดนโจมตีเนี่ยมันจะไม่ล้มไม่ชะงักเนาะตัวของเซนจุมารุเนี่ยสามารถตีทำให้อีกฝ่ายล้มได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของเซนจุมารุติด super armor มาเองด้วยนะทำให้เวลาโดนโจมตีเนี่ยจะไม่ล้มไม่ชะงักนั่นเองนะครับและก็ยังมีในส่วนของการยกเลิกการศัตรูแล้วก็ไม่สนใจการบล็อกการโจมตีระยะประชิดของศัตรูอีกด้วยนะครับเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเซนจุมารุไปตีกิวจะเพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะแล้วก็ปิดท้ายเมื่อตัวของเซนจุมารุทำศัตรูติดสถานะผิดปกตินะครับตัวของเธอจะได้ boost เอช พี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับภาพรวมก็ถือว่าเป็นตัวละครที่แรงเลยนะแน่นอนว่าตัวนี้จะไป peak ที่สุดก็คือการตีกิวนะครับเป็นตัวละคร top ตีกิวหัวหน้าหน่วยณปัจจุบันแน่นอนเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดละสำหรับการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของคัมภีร์ที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนสาย skill เหมือนเดิมนะขึ้นต้นด้วย เอส พี ช่องสอง เอฟ ซี เอส ช่องสาม เอ ที เค ปิดท้าย เอส พี สามดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับสาย skill นะครับและในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมแนะนำเหมือนเดิมแนวทางการจับเหมือนเดิมเลยคือเน้นในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณก็คือค่า เอส พี กับความแรง skill นะครับมีของนอกเหนือจากนี้ใส่ได้ไหมตามที่ผมบอกครับเน้นในเรื่องของ เอส พี กับความแรง skill ถ้ามีนอกเหนือจากนี้ใช้ได้นะถ้าเกิดคุณไม่มีของแบบนี้คุณจะไปใส่เป็นเป็ดคุณใช้ได้นะเอาเป็นเป็ดอาเวกนะครับแนะนำคือเป็นเป็ดดาวแดงถ้าไม่มีเป็ดดาวแดงจริงๆไม่มีค้อนทองทำใส่เป็ดธรรมดาเป็ดทองได้ไหมพี่ถ้าเกิดคุณไม่ซีเรียสเรื่องค่า เอฟ ซี เอส ก็ใช้ได้ครับนะมันบวกในเรื่องของค่าพลังกดดันวิญญาณเหมือนกันเพราะฉะนั้นสำหรับคนที่สงสัยว่าของมีแตกต่างกันจัดยังไง เน้นในเรื่องของ เอส พี และความแรง skill สำหรับสาย skill นะอันนี้คือหลักๆเลยไอ้พวกมงพวกหมวกพวกนี้ใส่ได้หมดนะครับจะใส่ที่บวกความแรงทำให้ตายยังได้เลยแต่ว่าเอาออฟลองเป็นพลังกดดันวิญญาณใส่ตีมุดดินก็ได้แต่ออฟลองเป็นพลังกดดันวิญญาณนะครับและในส่วนของลิงก์ตัวละครนะครับก็แนะนำเป็นในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลัก ไม่จำเป็นต้องตามผมเป๊ะๆสามคนนะลูเคียเลนจิแชทไม่มีไม่ต้องใช้ไปใช้ในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลักถ้ามีลด cooldown skill ที่ได้ความแรงต่างๆใส่ได้ นะครับใส่ได้เลยเนาะและต่อมามาดูในส่วนของโบนัส ability น้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับโดยส่วนตัวผมใช้สองอย่างนี้ก็คือเลือดเต็ม บวกค่าพลังโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใช้งานง่ายผมอยากแนะนำนะครับและอันที่สองใช้งานง่ายเหมือนกันก็คือ Boost เอช พี ไปเลยสองร้อยหน่วยนะครับเซนจูมารุเนี่ย คือข้อเสียของเขามันก็มีเหมือนกันนะครับไอการที่เขามาชูในเรื่องของสถานะผิดปกติแบบ plus เนี่ย มันมีสถานะผิดปกติเยอะเกินไปจนผมมองว่าบิวอย่างใดอย่างหนึ่งลำบากนะครับปกติเนี่ยบางทีผมจะใส่ไปในเรื่องของเพิ่มความเสียหายเมื่อติดสถานะผิดปกติต่างๆแต่ว่าเซนจูมารุเนี่ย เขามีสถานะผิดปกติ เยอะมากๆนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันอาจจะมีการแกว่งในเรื่องของการเล่นนะเวลาเซตจังหวะเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบ ทำผิดพลาดนะผมก็เลยคิดว่าเอาเป็น เอส พี แล้วกันเล่นง่ายๆดีนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใส่ติดสถานะผิดปกติแรงขึ้นถามว่าใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์การเล่นของเพื่อนๆเลยไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วนะมันใส่ได้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆจะใส่เป็นติดไฟแรงขึ้นติดลูกกินแรงขึ้นติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้นได้หมดติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้นเนี่ยมันจะแรงที่สุดแต่มันไปอยู่ในส่วนของ skill สามมันจะ cooldown นานที่สุดอันนี้เพื่อนๆก็ต้องดูในเทคนิคการเล่นของตัวเองแล้วว่าเล่นแล้วออกมาเป็นหน้าตายังไงนะปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วสำหรับ ability โบนัสน้ำหอมนะตามที่ผมบอกนะครับคุณสามารถลองผิดลองถูกเอาปรับให้เข้ากับสไตล์ตัวเองได้เลยแต่ที่ผมแนะนำคือสองอันนี้เพราะว่ามันใช้งานง่ายที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ มาดูในส่วนของ gameplay ของเซนจูมารุกันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกตินะการโจมตีปกติของเซนจูมารุเนี่ยจะเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะครับ ในส่วนของ skill ที่หนึ่งจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้นะครับ
とめ。とめ。
ในส่วนของ skill ที่สองจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบกว้างๆแบบนี้เลยนะครับ
腹渡。腹渡。
ในส่วนของ skill ที่สามจะเป็นการโจมตีทั้งจอนะครับ
の鎧。の鎧。
มาดูในส่วนของความสามารถของปุ่ม อี เอ็กซ์ Move กันบ้างนะครับสำหรับปุ่ม อี เอ็กซ์ ของเซนจูมารุเนี่ยจะทำการโจมตีไปรอบๆแบบนี้พร้อมกับทำการ debuff แล้วก็ทำการ buff ทั้งทีมเป็นระยะเวลา สิบห้า วินาทีนะครับ มาดูในส่วนของ Animation ถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
挽回。シャタツからがらしがらみの辻。
เอาละเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับดันที่ลงเป็นดัน drop น้ำหอมใหญ่นะดันนี้ก็ไม่ระคายเคืองเราหรอก <laughs> ตัวเราแรงอยู่แล้วอ่ะมันไม่ระคายเคืองเลยเห็นไหมว่าเซนจูมารุเนี่ย skill มันมีความกว้างนะครับมันเก็บ monster เป็นแบบหมู่ๆได้ดีเลยเนาะ แต่เอาจริงๆนะครับผมยังชอบเวอร์ชั่นสีฟ้ามากกว่า ในด้านของ gameplay นะตัวนั้นผมมองว่า gameplay มันเสถียรมากๆมีทั้งความไกลความกว้างครบเครื่องเลยนะแต่ว่าเซนจูมารุเวอร์ชันนี้เนี่ยจะอารมณ์เหมือนแบบกินวงกว้างซะมากกว่านะครับ อี เอ็กซ์ Move ของเซนจูมารุนะครับก็เห็นไหมมันมีทำ damage ได้กว้างด้วยนะบางตัวละคร damage ไม่กว้างนะครับของเซนจูมารุเนี่ยกว้างเลยนะพร้อมกับการ buff ให้ทีมเรา สิบห้า วินาทีแล้วก็ debuff ศัตรูเช่นกันนะครับเมื่อกี้ผมโดน damage ได้ไงวะ มันเตะถึงเหรอ ประมาทไปนิดนึงคือโดนเตะเลยนะแล้วเซนจูมารุเนี่ยเวลาเลือดไม่เต็มก็ damage ตกนะครับเพราะว่าเราบิวเลือดเต็มมานะก็ลำบากนิดนึงแต่ก็ ก็ตามที่เห็นนะครับโดยดูดเลือดคืน <laughs> เออ damage ตกแต่ดันไม่ได้ยากขนาดนั้นก็ไม่ได้แบบ
からがらしがらみの辻。
ยากเย็นอะไรเท่าไหร่นะถ้าไม่ตายก็สวยเลยนะบังใคร เดี๋ยวเก็บแล้วใช้ต่อ อืมจริงๆผมอยากเอาไปตีกิวโชนนะแต่ว่าตอนนี้ตีกิวหัวหน้าหน่วยยังไม่มานะก็เลยอดไปก่อนนะครับ ไอ้นี่ฉากในอนิเมะเลย
シャタツからがらしがらみの辻。
ใครสามารถท่องบังใครเขาได้นี่ก็สุดยอดนะมันยาวเหลือเกิน <laughs>
知れたこと。
เอาละเรามาเล่นกันอีกเกมนะครับเกมนี้ก็เป็นดันโบนัสนะครับ monster level สองร้อยนะแล้วก็มี super armor แต่ว่าตัวของเซนจุมารุตามที่บอกมีในเรื่องของการยกเลิก super armor นะครับ skill ที่สามยังคง concept เดิมนะคือบังจอมิดเลย <laughs> ใช้เสร็จให้ dash นะครับจะได้ cancel animation นะครับไม่งั้นมันบังนะเนี่ย ปุ๊บเนี่ยคุณ dash ได้เลยนะไม่ต้องรอ เอาให้มันออกจังหวะก่อนนะครับอย่าเพิ่งรีบ dash นะกดปุ๊บอย่าเพิ่งรีบ dash นะครับรอจังหวะตู้มนิดหนึ่งนะแล้วค่อย dash นะครับไม่งั้นเดี๋ยว damage ไปไม่สุดนะครับอืม นี่อย่างคน concept เดิมก็คือบังจอบังมิดเลย เนี่ยท่าสามนะคุณกด ปรับเนี่ยแล้วก็ dash ได้นะอ่ารอดูจังหวะนะครับอย่าเพิ่งแบบไป รีบตกใจรีบ dash นะรีบ dash คือ damage มันออกไม่สุด กด debuff กับ buff ก่อนเออผมถึงได้บอกว่าผมยังชอบ gameplay ร่างเก่ามากกว่า อืม <laughs> รู้สึกเข้ามือกว่านะแต่ภาพรวม gameplay ร่างนี้ไม่แย่นะครับ gameplay ถือว่าดูดีเลยมันมีความกว้างตัวนี้เนี่ยตีกิวน่าจะ เคลียร์ monster ง่ายเลยนะครับเพราะว่าท่ากว้างนะพอท่ากว้างเนี่ยมันเล่นง่ายเวลาเจอ monster มอนหมู่เห็นปะมันก็จะแบบเก็บปุ๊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 บไปเลยนะครับอืมปะ อ่ะเจอบอส เจอริวเคนนะควิมซี่ลูกเขาเล่นเราเดี๋ยวเราเล่นพ่อเขา
挽回。
<laughs> เซนจุมรุไม่ได้กล่าวนะเออ
シャタツからがらしがらみの辻。
อืมดูดีมากอ้าวไม่ตายซะด้วย ทำไมถึงไม่ตายวะ
挽回。
มันเบาขนาดนั้นเลยเหรอ
シャタツからがらしがらみの辻。
ถือว่าเก่งนะต้องใช้บังไคสองรอบ เป็นของจริงริวเคนนี่โหดมากเลย
知れたこと。トン、トン、カラ、カラ、トン、カララ。
ก่อนอื่นเลยผมต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่สามารถพาเซนจุมารุไปตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดให้ดูได้นะครับเพราะณปัจจุบันณเวลาที่ผมอัดคลิปวิดีโอนี้อยู่เนี่ย การตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดมันยังไม่เข้าเกมนะครับกว่าจะเข้ามาก็ผ่านไปเป็นสัปดาห์เลยนะซึ่งผมเกรงว่ามันจะนานเกินไปนะถ้าเกิดเรารอรีวิวจนถึงตอนนู้นนะครับอันนี้ผมเลยต้องหยิบมารีวิวก่อนนะแต่ถ้าเกิดเราดูในส่วนของภาพรวมความสามารถของเซนจุมารุเนี่ยผมมองว่าตัวละครของเซนจุมารุตีกิวไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าตัวของเธอเนี่ยออกแบบมาเพื่อตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดเลยนะซึ่งจากการคาดการณ์ของผมนะครับผมมองว่าเซนจุมารุเนี่ยจะเป็นตัวละครตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดที่ดีที่สุดในเกมในณปัจจุบันนะอันนี้ผมอ้างอิงจากตัวละครอื่นๆที่มี ability ตีกิวเหมือนเธอนะอ่าซึ่งมันตีกิว work มากๆครับแล้วก็ภาพรวมของ gameplay เซนจุมารุเนี่ยถือว่าดูดีระดับหนึ่งด้วยนะครับการโจมตีของเซนจุมารุเนี่ยมันค่อนข้างกว้างเลยนะในการโจมตีแต่ละ skill นะครับผมเลยมองว่าน่าจะเคลียร์ monster ได้ไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่นะภาพรวมผมเลยมองว่าเป็นตัวละครที่ตีกิวที่ดูดีอยู่แล้วถึงตอนนี้ผมยังไม่ได้เอาไปเล่นจริงก็ตามในด้านของการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูจากภาพรวมหลายๆด้านของเธอเนี่ยผมมองว่า work ในการตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดตามที่ว่ามาเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเสียดายก็คือเซนจุมารุเนี่ยเขาเป็นตัวละครออกมาท้ายปีนะครับแน่นอนว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือการตีกิวนะสามารถตีกิวหัวหน้าหน่วยระยะประชิดได้ดีนะมี ability มา support ตรงด้านนั้นนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยตัวละครที่ออกมาในตู้เดียวกันอย่างคุโรสกิอิจิโกะนะครับตัวนั้นไม่มี ability ตีกิวแต่ก็ยังตีกิวได้โคตรง่ายได้แทบไม่แตกต่างจากตัวละครที่มี ability ตีกิวเพอเพอจะเก่งกว่าด้วยนะซึ่งผมรู้สึกเสียดายมากว่าเซนจูมารุเนี่ยน่าจะไปสุดสักหน่อยนะตัวเธอเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่ได้สุดอะไรมากถ้าเกิดเทียบกับตัวละครท้ายเดือนปกตินะครับที่เป็นตัวละคร limited นะ ผมมองว่าตัวของเซนจูมารุเนี่ยก็อยู่ประมาณนั้น นะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันแตกต่างจากตัวละครพวกนั้นอะไรมากอาจจะมีการอัปเกรดมากกว่าตัวละครพวกนั้นส่วนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานะผิดปกติแบบ plus นะครับมีสถานะผิดปกติเยอะอะไรพวกนี้ก็ตามแต่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่ได้มี ability ที่แบบดูหวือหวามากเท่ากับอิจิโกะ นะซึ่งคนรอเซนจูมารุเวอร์ชันนี้มานานมากนะเป็นเวอร์ชันบังไคที่หลายคนอยากได้นะอันนี้ผม แอบเสียดายนิดหนึ่งต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ว่าตัวเธอไม่ดีนะในเรื่องของภาพรวมตัวเธอก็ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งมากๆหนึ่งตัวนะครับแต่อันนี้ถ้าเกิดไปเทียบกับตัวละครที่มาตู้เดียวกันอย่างของอิจิโกะเนี่ยอันนั้นไม่มีกั๊กเลยนะผมรู้สึกว่าเซนจูมารุเนี่ยมันนิดหนึ่งอยากให้มันแรงกว่านี้อีกนิดหนึ่งอันนี้น่าเสียดายจริงๆนะและเพื่อนๆมีมุมมองความคิดเห็นอย่างไรก็บอกมากันได้นะรู้สึกว่า happy กับเซนจูมารุเวอร์ชันนี้หรือเปล่ารู้สึกว่ามันกักไปหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกว่าขนาดนี้ก็ถือว่าโคตรโหดแล้วก็ บอกกันได้นะโดยส่วนตัวเนี่ยตามที่ผมบอกคือผมอยากได้ให้มันดีกว่านี้นะแต่ไม่ใช่ว่าณปัจจุบันมันไม่ดีแต่อย่างใดนะณปัจจุบันก็เก่งอยู่แล้วแต่แค่อยากให้มันแบบ ไปสุดระดับหนึ่งนะอยากให้มันมากกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะก่อนจากกันก็ฝากกันไว้ด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปวันนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ